สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟซีด้วยนะครับ
รอบนี้นะครับก็เป็นการประกวดควายดำเพศผู้เนาะ
รอบตัดสินนะครับ ควายดำเพศผู้
ฟันน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมนะครับรุ่นใหญ่
แต่ว่าอายุเกินสิบแปดเดือนนะเพราะว่าตามที่ฝ่ายจัดงานกำหนดรุ่นไว้ตามนี้นะครับ
อายุเกินสิบแปดเดือนนะครับ
จะเห็นได้ว่าขนาดฟันน้ำนมนะการพัฒนาของวงการควาย
รุ่นฟันน้ำนมนะครับเพศผู้ สีดำนะครับ
ในบ้านเราก็คือประเทศไทยเนี่ยในรอบสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาไปไกลมาก
เกินสิบแปดเดือน ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ผมว่าที่ยืนคู่หน้าเนี่ยน้ำหนักไม่น่าต่ำกว่าแปดร้อยเท่าไหร่เบอร์สิบห้าน้ำหนัก เก้าร้อยกิโล ฟันน้ำนมนะครับฟันน้ำนม นะฮะ ก็ลักษณะ
รอชมกันนะครับรอชมกันนะครับ
อัตลักษณ์ทั้งห้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตรงตามลักษณะควายไทยนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีในอนาคตได้ทุกตัวนะครับทุกตัวแต่วันนี้เรามาประกวดประขันกันเนี่ยมันก็ต้อง มีผู้แพ้ผู้ชนะมีลำดับหนึ่งสองสามก็ต้องกรรมการมีหน้าที่จะมาจัดลำดับให้โดยดูจากลักษณะ ทางวิชาการในการดูรูปร่างควายนะครับขอเรียกควาย
รอบตัดสินนะครับรอบตัดสิน
โอเค นะครับมาเรามาดูคู่นี้ครับ เวลากรรมการเนี่ยเวลาเขาดูแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะแนนค่อนข้างใกล้เคียงกัน ดูจากรูปร่างหน้าตา ไหล่อกนะครับเนี่ยอย่างผมยืนตรงนี้ผมจะดูเบอร์ยี่สิบห้าก็คือตัวกลางคุณพี่ที่ใส่หมวกเนี่ย กรรมการก็จะยืนดูห่างประมาณสามเมตรก็จะเห็นว่าขาเนี่ย หน้าเนี่ยเป็นยังไง กระดูกแข้งขากีบเป็นยังไงลักษณะการยืนของขาหน้าที่ ยืนลงไปบนพื้นนะครับบางตัวที่มีลักษณะ อกแคบ ก็คือบริเวณหน้าอกหน้าอกควายนะครับขออนุญาตจับตัวนี้นะเนี่ยเราเรียกหน้าอก ถ้าหน้าอกแคบไหล่ก็จะแคบตามนะครับพอยืนไม่ดีเนี่ย อกแคบไหล่แคบคะแนนส่วนหน้าก็ก็จะจะหายไปแล้วนะครับดูจากส่วนหน้านะครับ รูปร่างหน้าตาก็ตาแต้มแก้มจ้ำ อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกก็เป็นควาย ควายไทยควายปากไทยครบนะครับอัตลักษณ์ครบถ้วนดูด้านหน้าแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเขาดูความลึกกรรมการบอกมีลำตัวลึกดี ลึกก็คือแนวสันหลัง กับพื้นท้องเนี่ยถ้ากว้างมากเขาเรียกว่าลึก นะครับลึก คราวนี้ในควายบางตัวก็ ถ้าดูว่า พอดูความลึกแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่หลังจะแอ่น นะครับเข้ามาเนี่ยกรรมการจะเป็นข้อคอมเมนต์ข้อ
นี่ครับผม
ข้อติเลยว่าหลังแอ่นเพราะหลังแอ่นท้องก็จะหย่อนตามนะครับหลังแอ่นท้องก็จะหย่อนตาม ดูจากความสมบูรณ์เวลากรรมการดูความสมบูรณ์เนี่ยเห็นไหมครับปุ่มกระดูกที่ผมจับ นี่คือปุ่มกระดูกสะโพก นะครับไล่มานี่ก็คือซี่โครง ถ้าด้วยสายตากรรมการมองปลาไปปุ๊บไอ้ปุ่มเนี้ยออกมาเยอะก็เรียกว่าไม่เก็บกระดูก พอไม่เก็บกระดูกก็เกิดจากควายที่สร้างกล้ามเนื้อมาปิดกระดูกเนี่ยมีน้อย นะครับบางตัวถ้ามองปุ๊บเห็นซี่โครงเลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าทุก ยกตัวอย่างว่าอยู่จุดไหนที่กรรมการมองนะครับ ถ้าไม่เห็นเนี่ยก็แสดงว่าเขามีความสมบูรณ์ เลี้ยงดูด้วยความสมบูรณ์เก็บกระดูกคือมองไม่เห็นกระดูกหรือเห็นน้อยที่สุด นะครับท้ายสุดก็มาดูสะโพก นะครับสะโพกก็ต้องมีกล้ามเนื้อเยอะที่สุดอย่างที่ผมนำเรียนก็คือบริเวณส่วนท้ายเนี่ยกรรมการจะพิจารณาจากกล้ามเนื้อสะโพกมากที่สุดเวทให้คะแนนเยอะที่สุดนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าตัวไหนคะแนนใกล้เคียงกันเนี่ยเขาไปยืนเทียบนะครับแล้วก็ไปยืนทางก้นดู นะครับว่ามีกล้ามเนื้อสมบูรณ์ไหมนะครับ อ่าสองตัวนี้ได้แก่หมายเลขยี่สิบห้า กับหมายเลขสิบเจ็ดเนาะ นะครับดูจากรูปร่าง ชัดเจนครับถ้าใครอยู่ฝั่งเวทีเนี่ยจะเห็นได้ว่าสิบเจ็ดเนี่ย อ่าเบอร์สิบเจ็ดใช่ไหมครับตัวนี้เนาะโอเค อ่าเขาจะใหญ่ เอามาคุยกันเรื่องเขาหน่อยนะครับนี่เป็นควายเด็กที่จะพัฒนาเติบโตไปในอนาคตนะครับ เขาที่ดูแล้วสวยงามสง่าอยู่กับควายไทยเราเนี่ย เขาเรียกเขาคันช้อน นะครับเขาคันช้อนคือเอาช้อนแกงเราเนี่ยนะครับช้อนสั้นช้อนแกงเรามามาต่อกันเอาปลายมันชี้ออก นั่นคือลักษณะที่โดดเด่นของควายไทยต้องเป็นเขาคันช้อนหรือเขาที่เรียกว่าเขาอุ้มบาตร อุ้มบาตรมาจากไหนครับมาจากพระภิกษุเวลาเดินบิณฑบาตหาเรา องค์ท่านองค์ท่านจะถือบาตรเห็นไหมครับแล้วคำว่าอุ้มบาตรก็คือแขนของพระ ลักษณะแขนของพระนี่คือเป็นลักษณะเขาควายที่ดีในอนาคตนะครับ อ่าสองตัวนี้มาดูผิวพรรณสีสันครับ เบอร์สิบเจ็ดเนาะเมื่อกี้ผมอธิบายความสมบูรณ์ที่มานะครับ ผมมองตรงนี้ผมเห็นซี่โครง พี่น้องยังเห็นไหมอ่าถ้ามองไปยังเห็นปุ่มซี่โครงนะครับตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากพันธุกรรมมันเกิดจากการเลี้ยงดูการเตรียมตัวมาประกวดวันนี้หรืออาจจะเดินทางไกลอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในการเตรียมตัวก่อนประกวดเนี่ยสำคัญ ควายต้องสมบูรณ์เต็มที่นะครับตรงนี้ยังมองเห็นซี่โครงนิดนึงถ้าสองตัวนี้เทียบกันเนี่ยปุ่มกระดูกเห็นไหมครับ สองตัวเนี้ย กรรมการก็มองว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยเก็บกระดูกเห็นปุ่มกระดูกได้ชัดกว่านะครับนอกเหนืออย่างอื่นสูสีกันหมดเลยนะครับความยาวลำตัวความลึกอะไร โอเคกันหมดเลยตัวนี้ยืนขาดีมากนะลักษณะขาแต่บอกได้เลยเบอร์สิบเจ็ดไม่รู้ว่าคุณจะไปประกวดสนามหน้าฟิตร่างกายไปให้ดีกว่านี้นิดหนึ่งดังนั้นจึงตัดสินให้เบอร์สิบเจ็ดได้ลำดับที่ห้าเบอร์ยี่สิบห้าได้ลำดับที่สี่ครับ อ้าวที่เก้ามาที่เดียว ครับสามตัวนี้เนาะดูเมื่อกี้ที่เบอร์สิบเจ็ดมีข้อแพ้ไปนิดนึงคุณเห็นไหมครับ มองสายตาปลาดเข้าไป ปุ่มกระดูกเจอไหมครับเจอแต่น้อยมาก ซี่โครงเห็นไหมครับไม่เห็นเลยนะครับตัวนี้ถึงถึงเบียดชนะลำดับสามและสี่ขึ้นมานะครับ อ่าดูทั้งสามตัวเนี่ยยืนทางด้านนี้จะเห็นสะโพก นะครับ ความกว้างของสะโพกนะครับ หนึ่งยี่สิบเก้า นะครับอ่าดูดีแข้งขาดูดี สิบห้าโอเคครับ อ่าไม่เป็นไรเรียนนี้เดี๋ยวผมบอกเอง อ่ากรรมการตัดสินเนาะก็ดูจากพิจารณาจากที่ว่านะครับตัวนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับค่อนข้างจะสูงแต่ก็ไม่ไม่สูงจนชนะขาดของทุกตัวนะครับตัวนี้ก็สูงมากจุดกระดูกก็พอสมควร ตัวนี้มีความยาวลำตัวดีมากนะฮะ ความยาวลำตัวดีมาก โคนหางมาดูเรื่องโคนหางโคนหางเนี่ยควรจะมีใหญ่เห็นไหมครับโคนหางใหญ่พอโคนหางใหญ่แล้วกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยสมบูรณ์เราจะไม่เห็นรอยบุ๋มของโคนหาง ในรอบที่ผ่านมาบางตัว ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยตรงนี้จะบุ๋มลงไปเลยจะบ่งบอกว่าการพัฒนาของกล้ามเนื้อเนี่ยยังยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะครับ อ่า โอเค นะครับเบอร์ยี่สิบเก้าที่เสียเปรียบเข้าไปถ้าท่านดูจากด้านท้ายเห็นไหม สะโพกเป็นไงครับ ค่อนข้างจะแคบของเขานะครับความกว้างของสะโพกก็ดูจากบริเวณกระดูกเชิงกรานของอันเนี้ยต้องมีกล้ามเนื้อติดมิดเต็มนะครับพอกล้ามเนื้อตรงนี้ติดมิดเต็มเนี่ยกล้ามเนื้อที่กรรมการดูอยู่คือกล้ามเนื้อซอกขาใน กล้ามเนื้อบริเวณซอกขาใน นะครับถ้าส่วนบนมีติดมิดเต็มย้อยลงมาตรงซอกขาก็ต้องเยอะด้วยนะครับพอเบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ยเขาสูงไง พอกล้ามเนื้อก็น้อยตรงนี้น้อยปุ๊บอ่าซอกขาก็เลยมีดูมีน้อยกว่า นะครับพวกนี้ก็ลองไปพัฒนาปรับปรุงเอาว่า ผมว่าคุณ เบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ยเลี้ยงมาสมบูรณ์แล้วล่ะเนาะคราวนี้ถ้าจะปรับปรุงในฟาร์มตัวเองก็ลองไปดูพ่อพันธุ์ที่มัน มีสะโพกที่ใหญ่ๆกว่านี้นะครับเอามาปรับปรุงใน ในฟาร์มตัวเอง กรรมการก็เลยตัดสินว่าลำดับที่ยี่สิบเก้าได้ลำดับสามครับผม เหลือสองตัวครับ สองตัวชัดเจน อ้าวดูจากด้านนี้สะโพกเป็นไงครับตัวที่โดดเด่นกว่าก็จะยกสูงกว่านะครับความใหญ่ของสะโพกใกล้เคียงกันนะครับกล้ามเนื้อซอกขาหลังเนี่ยเนี่ย ไม่รู้จะเรียกอะไรว่าน่องหรืออะไรก็ตามผมเรียกซอกขาหลังนะครับจะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้โดดเด่นกว่านะครับกรรมการล้มดูก้มลงดูอัณฑะ เนื่องจากอายุ อาจจะค่อนข้างน้อยในรุ่น ไข่ก็เลยดูเล็กอัณฑะก็เลยดูเล็กนะครับพอมาตัวนี้เนี่ยก็อาจจะอายุมากกว่าแต่ไข่สวยงามมากย้อยลงมาสวยงามมากนะครับ พิจารณาโดยถี่ถ้วนแล้วดังที่ว่า คณะกรรมการทั้งสามท่านมีมติเป็นเอกฉันท์
ลุ้นกันนะครับใครจะได้แชมป์
หมายเลข
ฟันน้ำนมรุ่นใหญ่
สิบห้าได้ลำดับหนึ่งครับ
โอ้โห
และหมายเลขยี่สิบหกได้ลำดับที่สองครับผม
ดีใจด้วยครับ และ ชนะเลิศคือเจ้าพงศธร หมายเลขสิบห้าเป็นลูกตัวไหนนะ
พงศธรนะครับหมายเลขสิบห้า
พงศธรเป็นลูกของไผ่ทองค่ะ
จากโคราชนะครับ
ค่ะจาก
เจ้าขุนลือเป็นลูกตัวไหนเบอร์ที่หก
เบอร์ยี่สิบหกนะคะเจ้าขุนลือเป็นลูกของเกล้าเจริญค่ะ
จากบึงกาฬ แล้วต่อไปคือทองพูนเบอร์ยี่สิบเก้า
เบอร์ยี่สิบเก้านะคะเป็นลูกของวันชนะค่ะจากชลบุรีค่ะ
และ เพชรพระศรี
เพชรพระศรีเป็นลูกเพชรสงครามค่ะจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
และหนึ่ง หนึ่งนคร
หนึ่งนครนะคะหมายเลขสิบเจ็ด อ่าพ่อเงินอุทัยนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรังสรรค์ขวัญใจครับสบตหมู่เก้าเป็นผู้มอบรางวัลหน้าด้านหน้าเวทีเชิญไปไปรับรางวัลครับตอนนี้ ตัวเมียครับรุ่นกลางฟันแท้หนึ่งในสองคู่เข้าสนามครับ
โอเค รู้จักแชมป์ไปแล้วนะครับผม สุดยอดครับ
ดีใจกับทุกรางวัลขอเสียงปรบมือให้ทุกรางวัลครับพี่น้อง